สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามศรีทรายมูลนะคะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารสถานศึกษา นายปรีชาศรีทา หัวข้อเรื่องการบริหารสถานศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสามนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอให้ท่านผู้อำนวยการแนะนำชื่อค่ะ
ครับก็สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับสำหรับผอ.ก็ชื่อปรีชาศรีธานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสามศรีไซมูลนะครับก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับในการให้ข้อมูลต่างๆของโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะพวกหนูขอทราบข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนนะคะ อย่างเช่นอ่าปรัชญาพันธกิจวิสัยทัศน์ของโรงเรียน แล้วก็จำนวนบุคลากรของโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนเทศบาลสามศรีไซมูลเนี่ยเป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่นะครับตามเกณฑ์ของของกระทรวงนะครับจริงๆไม่ใหญ่มากเพราะว่าเขาวัดจากจำนวนนักเรียนประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับเรามีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ คนนะครับมีข้าราชการครูหรือพนักงานครูเทศบาลเนี่ย ยี่สิบหก คนนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น พวก ครูจ้างสอนภายในโรงเรียนครูพี่เลี้ยงเด็กอะไรเหล่านี้นะครับรวมบุคลากรทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าคนนะครับรวมทั้งแม่บ้านนักการภารโรงอะไรต่างๆนะครับสำหรับเรื่องของ วิสัยทัศน์โรงเรียนนะครับโรงเรียนของเรามีวิสัยทัศน์ ที่มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาอยู่สี่เรื่องใหญ่ๆนะครับโดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับสี่เรื่องใหญ่ที่เราเน้นกันตอนนี้ก็คือ เรื่องของตัว T นะครับจะมีสี่ตัวนะ T E A M นะ T ก็คือเรื่องของ Thinking School ก็พยายามที่จะพัฒนานักเรียนนะครับให้ มีทักษะการคิดเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากตัวเนื้อหาสาระวิชานะครับทักษะการคิดนี้ ทางฝ่ายบริหารก็มอบนโยบายให้กับคณะครูในการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นบูรณาการทักษะการคิดเข้าไปในทุกกลุ่มสาระเพื่อนักเรียนได้ฝึก การคิดต่างๆคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์คิดแยกแยะอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะไปปรากฏในแผนจัดการเรียนรู้ของนักของคุณครูนะครับตัวที่สองนะครับอันนี้ก็จะลามไปหลักสูตรเลยเนาะเพราะว่าวิสัยทัศน์เนี่ยมันจะเป็นตัวเป้าหมายหลักนะพอเรามีวิสัยทัศน์แล้วมีพันธกิจมี ยุทธศาสตร์เหล่านี้มันก็จะมุ่งไปอยู่สี่ตัวเนี่ยนะครับสี่ตัวที่เป็นตัวหลักของโรงเรียนตัวที่สองคือเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับโรงเรียนเรานี้มี สาระเพิ่มเติม ภาษาอังกฤษนะครับ ที่มีจำนวนมากกว่าหลักสูตรขั้นพื้นฐานที่วางไว้นะครับก็มีประมาณ หกถึงเจ็ด คาบต่อสัปดาห์นะครับวันนี้เราก็มุ่งหวังเพื่อจะพัฒนาปูพื้นฐานให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นภาษาสากลนะครับการรู้ภาษาที่สองที่สามเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อนักเรียนเป็นการปูพื้นฐานให้เก่งขึ้นในอนาคตตัวที่สามที่เราส่งเสริมก็คือเรื่องของอาร์ตนะครับเรามีสาระเพิ่มเติมที่เรียกว่า ต้นกล้าศิลปินนะครับต้นกล้าศิลปินเนี่ย จะมี ส่งเสริมอยู่สามเรื่องคือศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะครับเราจะมีคณะครูอาจารย์เฉพาะสาขาวิชานี้ในการส่งเสริมเพิ่มเติมความรู้เหล่านี้ให้กับนักเรียนถือว่าเป็นทักษะอีกด้านหนึ่งที่โรงเรียนมุ่งหวังนะครับเพราะว่า โรงเรียนมีมีแนวคิดว่าสมองของเด็กเนี่ยจะมีอยู่สองด้านด้านหนึ่งคือด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการอีกด้านหนึ่งคือเรื่องศิลปะดนตรีกีฬานะครับในวัยเด็กเนี่ยสิ่งที่จะปลูกฝังให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ในอนาคตก็คือเขาต้องมีความพร้อมสมองทั้งสองด้านเนาะถึงจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีจะปูพื้นฐานให้หมดเลยนะครับทั้งในหลักสูตรแล้วก็ ในเรื่องของศิลปะดนตรีนาฏศิลป์กีฬานะครับ พูดไปแล้วนะเรื่องจำนวนประชากร ส่วนรายละเอียดปรัช ปรัชญาวิสัยทัศน์พันธกิจนะครับก็ก็จะอยู่ในในแผนเนาะเดี๋ยวหนูหนูค่อยเอาไปขยายเขียนเอาเนาะว่าว่า เรื่องของวิสัยทัศน์จริงๆเป็นอะไรนะครับพันธกิจคืออะไรเป้าหมายปรัชญาแต่โรงเรียนเราเน้นอยู่สี่อย่างคุณครูจะรู้เลยว่าสี่อย่างนี้คือเป้าหมายของโรงเรียนนะครับหนึ่งเรื่องทักษะการคิดสองเรื่องของภาษาอังกฤษสามเรื่องของอาร์ตศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะครับแล้วก็เรื่องที่สี่ตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของ M morality ก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนเทศบาลสามศรีไซมูลเนี่ยจะส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยผ่านอยู่สองโครงการ โครงการแรกก็คือโครงการ สนองพระราชดำรินะครับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับซึ่งเราก็จะมีชั่วโมงมีคาบกิจกรรมชุมนุมนะครับให้นักเรียนเป็นนักพฤกษศาสตร์น้อยนะครับให้มีจิตใจอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมผ่านโครงการนี้นะครับ ตัวที่สองก็คือเรื่องของความพอเพียงนะครับอันนี้ก็ส่งเสริมนักเรียนรู้จาก ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็จะส่งเสริมคุณธรรมในเรื่องของสองเรื่องนี้นะครับก็เป็น เป้าหมายของโรงเรียนเทศบาลสามศรีไซมูลนะครับถ้าวิสัยทัศน์จริงๆนะถ้าอ่านให้ฟังนะครับก็คือสร้างเสริมคุณธรรมเลิศล้ำวิชาการและภาษาสืบสานภูมิปัญญาพัฒนาสมรรถนะและการคิดปลูกจิตรักสิ่งแวดล้อมน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นฐานของการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมนะครับแต่ที่เล่าเมื่อกี้นี่คือของคร่าวนะครับที่ครูเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าโรงเรียนเนี้ยมุ่งหวังอยู่สี่อย่างผู้ปกครองก็จะรู้นักเรียนก็จะรู้ว่าตัวเองจะได้รับการปลูกฝังให้มีคุณลักษณะสี่อย่างนี้ครับ
ค่ะ อยากทราบว่าโรงเรียนมีรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนและใช้หลักสูตรอย่างไรบ้างคะ
การใช้หลักสูตรเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เนาะ หลักสูตรของโรงเรียนเทศบาลสามศรีไซมูลนั้นก็จะเน้น นอกจากที่จะจัดหลักสูตรตาม กระทรวงศึกษาธิการกำหนดคือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนะครับสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับที่แตกต่างจากโรงเรียนอื่นก็คือเราจะไปดูที่สาระเพิ่มเติม นะครับสาระเพิ่มเติมเนี่ยเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้เนาะสาระเพิ่มเติมของเราเนี่ยจะมี วิชาที่ส่งเสริมนักเรียน เก่งทั้งเรื่องวิชาการและก็เก่งทั้งเรื่องศิลปะดนตรีนะครับถ้ามาดู เรื่องของหลักสูตรสาระเพิ่มเติมนะครับก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับก็จะสอดคล้องกับ วิสัยทัศน์เป้าหมายของโรงเรียนเมื่อกี้นะครับว่าเรามุ่งหมายเรื่องของภาษาอังกฤษนะเรื่องทักษะการคิดเรื่องศิลปะดนตรีเพราะนั้นก็ต้องมามองดูที่โครงสร้างหลักสูตรโครงสร้างหลักสูตรของโรงเรียนก็จะเพิ่มสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อไม่ให้หลุดจากวิสัยทัศน์ไม่หลุดจากยุทธศาสตร์และพันธกิจก็คือมีสาระเพิ่มเติมเรื่องของภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเพิ่มขึ้นมามีสาระเพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นกล้าศิลปินนะครับที่เราชูสองเรื่องแต่จริงๆก็มีสาระเพิ่มเติมอื่นๆก็คือสาระเพิ่มเติมภาษาไทยคณิตศาสตร์ ภาษาจีนด้วย นะครับอันนี้คือระดับประถมส่วนระดับอนุบาลประถมวัยนะครับเราก็มุ่งหวังที่พัฒนาการสี่ด้านนะครับอารมณ์สังคมสติปัญญา นะครับโดยสอดแทรกในเรื่องของทักษะการคิดศิลปะแล้วก็ภาษาอังกฤษและภาษาจีนลงไปซึ่ง นักศึกษาก็คงจะเห็นว่าในในชั่วโมงของการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของอนุบาลเนี่ยไม่ไม่ใช่มีเฉพาะที่เป็นครูประจำชั้นอย่างเดียวก็จะมีครูภาษาอังกฤษเวียนเข้ามาบ้างมีครูภาษาจีนเวียนเข้ามาบ้างเนาะช่วยในการส่งเสริมนะครับสำหรับระดับปฐมวัยนะ
ครับ สำหรับโครงสร้างในการบริหารงานโรงเรียน ผู้อำนวยการได้แบ่งเป็นยังไงบ้างครับ
โครงสร้างในการบริหารงานโรงเรียนเราเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสี่ฝ่ายนะครับเหมือน เกือบทุกโรงเรียนทั่วประเทศอะเนาะก็คือเรื่องของหนึ่งฝ่ายงานของวิชาการ วิชาการก็จะดูเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด นะครับมีงานหลักสูตรงานวัดผลประเมินผลนะครับงานจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับงาน สนองพระราชดำรินะครับงานส่งผู้สอนโรงเรียนก็จะอยู่ในฝ่ายวิชาการในฝ่ายที่หนึ่งเนาะฝ่ายที่สองเราเรียกว่าฝ่ายบุคลากร ฝ่ายบุคลากรเนี่ยก็จะมีหัวหน้าฝ่ายทุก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 ฝ่ายเนี่ยจะมีหัวหน้าฝ่ายที่เป็นครูอยู่เนาะ โครงสร้างมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือมีผู้อำนวยการนะครับมีรองผู้อำนวยการอยู่ลำดับสองแล้วก็อีกครูอีกสี่ท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายนะครับด้านวิชาการก็จะมีคุณครูจุฑามาศนะครับเป็นหัวหน้าฝ่าย ด้านวิชาการก็จะดูแลเรื่องของวิชาการด้านที่สองคือหัวหน้าบุคลากรก็จะเป็นคุณครูกิติมาอันนี้ก็จะดูแลเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรทั้งหลายการเก็บสถิติการลาการป่วยการอบรมนะครับการพัฒนาครูในการอบรมต่างๆก็จะผ่านในฝ่าย หัวหน้าบุคลากรงานเครื่องราชอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะผ่านในในในจุดของงานฝ่ายบุคลากรฝ่ายที่สาม เราเรียกว่าฝ่ายแผนงานการเงินและพัสดุนะครับฝ่ายนี้ก็จะมีคุณครู อายุพยงนะครับเป็นหัวหน้างานนะครับท่านก็จะดูแลเกี่ยวกับโครงการทั้งหมดของโรงเรียนนะครับแผนต่างๆนะครับซึ่งแผนของโรงเรียนก็จะมีอยู่สามแผนหนึ่งเราเรียกว่าแผนพัฒนา สถานศึกษาในระยะห้าปีนะครับแผนที่สองคือแผนพัฒนาประจำปีการศึกษาและแผนที่สามเป็นแผนที่เกี่ยวกับงบประมาณเราเรียกว่าแผนงบประมาณประจำปีนะครับแผนนี้ก็จะเป็นแผนที่ใช้เงินต่างๆในการลงสู่โครงการต่างๆนะครับอันนี้การบริหารงานพัสดุรูปภัณฑ์เนี่ย จะเป็นเรื่องที่ละเอียดนะครับแล้วก็ต้องอิงกฎหมายเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่ยากอยู่นะครับรองลงมาจากงานวิชาการก็คืองานเรื่องของแผนงานการเงินและพัสดุนะครับหนักมากนะครับ ฝ่ายที่สี่ฝ่ายสุดท้ายเราเรียกฝ่ายบริหารงานทั่วไป นะครับบริหารงานทั่วไปเนี่ยก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ อาคารสถานที่นะครับคุณธรรมจริยธรรมเด็กนะครับความสัมพันธ์กับผู้ปกครองนี้เป็นต้นก็จะมีอยู่สี่ฝ่ายนะครับแต่ละฝ่ายก็จะมีหน่วยย่อยๆๆลงไปนะครับ
ค่ะ และอยากทราบว่าผู้บริหารเนี่ยค่ะ ใช้แนวคิดและยึดหลักอะไรในการบริหารสถานศึกษาบ้างคะ
สำหรับฝ่ายบริหารนะครับเราก็จะมีโมเดลในการบริหารนะครับโมเดลบริหารของฝ่ายบริหารเนี่ยก็จะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์เป้าหมายของโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นโมเดลของผู้บริหารที่ผอ.ใช้นะครับผอ.เรียกว่า team model นะครับ team model นอกจากเรื่องของจะสอดคล้องสองส่วนทีมเหมือนเมื่อกี้ที่เล่าไปหรือ T E A M ทีมคือสี่วิชาที่เราเน้นให้เด็กได้เรียนรู้ทีม T ก็คือ thinking นะครับ E ก็คืออังกฤษ A ก็คือเรื่องอาร์ตศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะครับแล้วก็ M ก็คือ morality เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมสี่อย่างที่เรายึดและทีมตัวนี้เผอิญมันผสมได้คำว่าทีมพอดีเพราะฉะนั้นหลักการบริหารของโรงเรียนเทศบาลสามก็คือทีมทั้งในเรื่องของครูก็คือการทำงานเป็นทีม นะครับทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานนะครับทั้งผู้บริหารทั้งครูทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาและก็ตัวแทนผู้ปกครองก็จะทำงานเป็นทีมกันโดยอยู่ภายใต้หลักของ strategy ก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์เหล่านี้ก็จะสอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจอะไรพวกนั้น นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่โรงเรียนเราใช้ก็คือเรื่องของ โอ เค อาร์ เอส ก็คือ Objective Key Result นะครับ เป็นเรื่องของการ ตั้งเป้าหมายของเรียนโดยใช้ ตัวชี้วัดที่จำนวนน้อยที่สุดในการวัดนะซึ่งจะไปสอดคล้องงานประกันคุณภาพนะครับแต่แต่แตกต่างกันนิดหนึ่งที่งานประกันคุณภาพมันจะดูทั้งหมดเลยนะครับทั้งด้านครูด้านผู้บริหารด้าน จัดการเรียนรู้แต่ถ้าเป็น Key Result Objective เนี่ยจะดูสองตัวเท่านั้นที่โรงเรียนเรานี้ดูคุณครูต้องส่งรายงานคุณครูต้องวัดผลประเมินผลสองเรื่องนี้รายงานผู้บริหารเพื่อวัดว่าเป้าหมายสองตัวเนี่ยมันมันประสบผลสำเร็จมากหรือไม่ใน Key Result มันก็จะไปตรงกับเรื่องของ เป้าหมายที่โรงเรียนทำ Key Result ตัวแรกที่โรงเรียนตั้งไว้ก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับร้อยละของนักเรียนที่มีความรู้ความเข้าใจกับภาษาอังกฤษนะครับอยู่ในระดับดีขึ้นไปเนี่ยอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของ Key Result ที่เกี่ยวกับการวัดทักษะการคิดนะครับครูมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิดนะครับทุกคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือ Key Result ที่เราใช้มา เสริมในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็หลักทั่วไปก็เหมือนเดิมก็คือ พี ดี ซี เอ เป็นหลักทั่วไปนะครับที่หลักบริหารที่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับแต่ P แต่ละโรงเรียนมันไม่เหมือนกันนะครับ P อย่างโรงเรียนนี้เราก็เน้นไปที่ภาษาอังกฤษทักษะการคิดเรื่องของศิลปะดนตรีเรื่องของ morality เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเป็นต้นนะครับสี่ตัวเป็นตัวหลักแต่จริงๆภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ที่นี่ก็ ไม่ไม่ไม่ยิ่งหย่อนนะครับก็คือเรา ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ active learning นะถ้าไปสังเกตดูนะครับไม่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 ดูแต่เฉพาะอนุบาลนะแวบๆขึ้นไปดูป หนึ่งปสองปสามเนี่ยก็จะเห็นว่าหรือหรือทุกชั้นเนี่ยนะครับคุณครูส่วนใหญ่โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยกับคณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะมีสื่อการเรียนการสอนทุกเกือบทุกชั่วโมงนะครับเกือบทุกชั่วโมงสื่อนั้นจะเป็นสื่อทำมือทั้งนั้นเลย นะครับผลิตจากกระดาษจากอะไรพวกนี้นะครับให้นักเรียนได้หยิบต้องสัมผัสเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับอันนี้คือหลักบริหารงานคร่าวๆคือใช้ทีมโมเดลเนาะ
ค่ะสำหรับการนิเทศและติดตามผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรนี่มีการติดตามอย่างไรคะ
นิเทศของเรานั้นใช้หลักของ พี แอล ซี เป็นหลักนะครับ หนึ่ง พี แอล ซี เนี่ยนิเทศโดยคณะครูที่จัดเป็นกลุ่มนะในสายชั้นของเราเองนะครับจะมีเป็น ประมาณ เจ็ดแปด กลุ่มในโรงเรียนนะกลุ่มหนึ่งก็จะมีครูประมาณสามคนที่อยู่ในบริบทเดียวกันเช่นครูอนุบาลนะครับน่าน่าจะเคยเห็นครูอนุบาลเข้ากลุ่ม พี แอล ซี เนาะ กลุ่ม พี แอล ซี เนี่ยอนุบาลเราก็จะจัดให้มีหนึ่งกลุ่มนะครับไม่ให้ข้ามสาระในกลุ่ม พี แอล ซี เนี่ยเขาก็จะมาเจอกันทุก ทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งโดยมีผู้บริหารนะไม่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองนะครับรองก็จะเข้าไปเพื่อไปรับฟังว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณสอนอะไร นะผลเป็นยังไงรายงานให้เพื่อนในกลุ่มฟัง นะครับข้อดีของการสอนครั้งที่แล้วคืออะไรมาแชร์เทคนิคกันเรียกว่าแชร์เทคนิคแชร์แชร์สื่อแชร์ความรู้ว่าสอนอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ได้หรือไม่ได้และประสบความสำเร็จหรือไม่เสร็จแล้วก็เอาแผนจัดการเรียนรู้ของสัปดาห์ต่อไปมาเล่าให้ฝ่ายบริหารฟังหรือว่าครูในเพื่อนกลุ่มฟังว่าในสัปดาห์ต่อไปฉันจะสอนเรื่องนี้ฉันจะใช้สื่ออะไรวิธีการอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะวนลูปไปเนี่ยทุกอาทิตย์นะครับก็จะมีทุกกลุ่มนะครับทุกสาระทุกคนต้องเข้ากลุ่ม พี แอล ซี อันนี้เป็นการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตรคือครูช่วยครูเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับผู้บริหารไปช่วยเติมเสริมแต่งอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองนะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบหนึ่งอ่าเป็นเป็นแบบเป็นทางการอันนี้ก็จะมีผอ.มีรองมีหัวหน้างานหัวหน้าวิชาการหรือว่าหัวหน้ากลุ่มสายชั้นนะครับไปสังเกตในห้องเรียนนะครับอันนี้เราก็จะมีตารางออกมานะครับอ่าก็ไปสังเกตในห้องเรียนว่าคุณครูแต่ละท่านนี้มีเทคนิคการสอนมียังไงแล้วสุดท้ายก็มาสะท้อนกลับมาเติมเต็มให้กันว่า ถ้าครูสอนแบบนี้ผู้บริหารหรือว่าวิชาการเห็นแล้วควรจะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปนะครับหรือว่าดีอยู่แล้วควรจะเสริมตรงนี้ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะมีสองรูปแบบแบบแรกเป็นแบบ พี แอล ซี อันนี้ครูช่วยครูเพื่อนช่วยเพื่อนแบบสองก็เป็นแบบเต็มรูปแบบ นะครับก็คือเข้าไปสังเกตการสอนในชั้นเรียน นะครับ รูปภาพอะไรต่างๆนี้สามารถกดเข้าไปดูในเพจของโรงเรียนได้นะครับ โรงเรียนเทศบาลสามศรีไซมูลเข้าไปใน Facebook ก็ ถ้าจะเอารูปไปประกอบนะครับก็ก็มีรูปอย่างนั้นโรงเรียนก็จะมีการประชาสัมพันธ์ทุกครั้งนะครับวันนี้เข้าไปเยี่ยมห้องเรียนนั้นห้องเรียนนี้ก็จะมีรูปภาพอะไรถ้าจะเก็บรูปนะครับ
ค่ะ ค่ะและสำหรับการทำงานร่วมกับผู้ปกครองและท้องถิ่นนี่มีการปฏิบัติงานอย่างไรคะ
เออเราก็จะถ้าถ้าท้องถิ่นเนี่ย มันก็เฉพาะผู้บริหารเนาะที่เข้าไปร่วมไป ท้องถิ่นนี่หมายถึงเทศบาลเนาะ
ค่ะ
อ่าก็จะไปร่วมมีมีมี มีหัวหน้ามีผอ.สำนักคอยดูแลอยู่นะครับซึ่ง ทางทางเทศบาลก็จะมีฝ่ายการศึกษาเข้ามาดูแลอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ปกครองนะครับเราก็ใช้วิธีการ อะไรอะเลือกตัวแทนผู้ปกครองมาตั้งเป็นชมรมผู้ปกครองนะครับเพื่อที่จะ สื่อสารกันนะครับสื่อสารกันแล้วก็ ประสานงานกันนะครับผอ.ก็จะมีกลุ่มไลน์ของชมรมผู้ปกครองอยู่ในการติดต่อสื่อสาร นะครับมีกลุ่มไลน์ของคณะกรรมการสถานศึกษาอยู่หนึ่งกลุ่มนะผอ.กับรองก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นก็ติดต่อสื่อสารประสานงานส่วนส่วนใหญ่ตอนนี้มันมันไม่ค่อยมีการประชุมนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดอย่างที่เราทราบเนาะส่วนใหญ่ก็ติดต่อสื่อสารการผ่านไลน์เป็นต้นนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาก็มีส่วนร่วมเยอะมากนะครับตั้งแต่อนุมัติแผนอนุมัติหลักสูตรอะไรเงี้ยเป็นบทบาทหน้าที่ของเขานะครับเราก็ให้บทบาทตรงนี้กับคณะกรรมการสถานศึกษานะครับคณะกรรมการชมรมผู้ปกครองก็จะช่วยเหลือโรงเรียนในกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนร้องขอโรงเรียนก็จะรายงานผลต่างๆให้กับผู้ปกครองได้ทราบนะครับที่เป็นหลัก เช่นผล โอ เน็ต ผล เอ็น จี ผลอะไรพวกนี้ก็จะรายงานให้กับให้ให้กับคณะกรรมการทราบเสมอ นะครับอันนี้คือการมีส่วนร่วมนะครับ บางครั้งก็อาจจะมี วิทยากรท้องถิ่นที่มาจากชุมชนนะครับเข้ามาถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนบ้างนะครับเนาะ ถ้าสังเกตดูวันพฤหัส เคยผ่านมาเนาะที่มีการ เรื่องของดนตรีนาฏศิลป์ในระดับของชั้นประถมศึกษานะครับจะมีวิทยากรภายนอกเข้ามาสอนเป็นต้น
ค่ะสำหรับการสัมภาษณ์ก็ได้จบไปแล้วนะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ